HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับจารย์มุก
สวัสดีค่ะชาวชนส้มทั้งหลาย
ดาวเดือนมิถุนายนเป็นเกษตราธิบดีถึง สาม ดวงเลยค่ะ
สี่ไปเลยค่ะ
สี่ไปเลยเหรอ
สามไม่พอค่ะ เกษตราธิบดีหมายถึงความมั่นคงมั่นคง
อืม
โชคลาภอะไรที่มันแบบถาวร สิ่งที่มีอยู่โอ้โหแบบมันสุดยอดนะ
ถ้าใครพลาดคลิปนี้นะคะ
พลาดโอกาสเพราะเราจะไม่รู้ว่าน้ำขึ้นตอนไหนต้องรีบตัก
ไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งพวกเราสองคนและทีมงานด้วยค่ะ ลัคนาราศีมังกรค่ะ
สวัสดีค่ะชาวชอนซ่อมมังกรทั้งหลาย
ดาวเป็นเกษตราธิบดีเดือนมิถุนายนถึง สี่ ดวงเลยนะคะ การงานจะเป็นยังไงคะอาจารย์
การงานเนี่ย มันคือดวงแรกเลยที่เป็นเกษตร
ค่ะ
นะ มันคือดาวศุกร์
ค่ะ
ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวศุกร์ที่บอกถึงทางเรื่องของความรัก บอกถึงเรื่องของการงานนะของชาว มังกร
ค่ะ
และดาวศุกร์อ่ะดันเป็นเกษตรนะ แต่เป็นถึงกลางเดือนนะคะ กลางเดือนมิถุนา และเขาดันไปเจอคู่ที่ดีคือคู่วาสนาก็คือดาวพฤหัส อยู่ที่ภพปุตตะอ่ะฟังแล้วอาจจะงงแต่เล่ากันสรุปย่อๆเลยก็คือข้อแรกนะคะ
อืม ค่ะ
การงานถ้าใครบอกว่าเป็นแม่นะ เป็นแม่คนมีลูกแน่นอน
โอเค
เป็นดวงที่ทำลูกได้ อยากได้ลูกลูกจะมานะ
อ่า
ถ้าให้ดีให้เช็คกันอีกทีว่าเผด็จกันเมื่อไหร่ วิทยาศาสตร์อาจจะเป็นหนึ่งทางที่คุณต้องเช็ค แต่ โหราศาสตร์ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่คุณต้องดู
อ่า
นะ ว่าคุณควรที่จะอะไรยังไงช่วงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ดาวลูกคุณมาแล้วนะนะชาวมังกร เพราะฉะนั้นดาวลูกคุณมาแล้ว เพราะฉะนั้น
นี่คืองานหลักเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เฮ้ย รู้ไหมว่าดูดวงให้กับคนที่อยากมีลูกเยอะแค่ไหน
นี่ ไม่อันนี้การงานแต่คือนี่คืองานหลัก
การงานนี่คืองานหลักมีลูกค่ะ
อ่ะ
นะ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยจบเรื่องลูกไป เพราะเราไม่ได้โฟกัสเรื่องลูกแล้ว เรื่องงานก็คือโปรเจกต์ใหม่
ค่ะ
โปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ที่แบบคุณกำลังตั้งอกตั้งใจจะปลุกปั้น
หรือสนใจจะทำ
หรือสนใจ
อ่ะ
รับรองว่ากำลังมองว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดี งานได้เริ่มแล้ว
ค่ะ
หลายคนงานเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
งานเพิ่งจะมีแผนเริ่มประมาณช่วงนี้แหละ พฤษภาปลายพฤษภาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรืออยู่ดีๆก็จับพลัดจับผลูเจอคน คนที่ติดต่อสื่อสารกันอยู่ หรือ connection ต่างๆที่สะสมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเริ่มร่วมมือกันแล้ว เริ่มทำแล้ว เพราะฉะนั้นงานเข้าค่ะบอกเลย
อืม
แล้วเข้าในมุมที่ดีด้วย เดี๋ยวไปตอนเสริมดวงว่าเสริมดวงยังไงให้งานที่ เราทำอยู่อ่ะมันคือวาสนาของเรานะ มันไม่ใช่งานที่เป็นเวรเป็นกรรม
ค่ะ อ่า
เออเข้าใจใช่ไหม
โอเค
เป็นงานที่ดีค่ะอ่ะ เพราะฉะนั้นต่อเลยค่ะ
การเงินค่ะ
ในมุมของการเงินนี่คืออีกหนึ่งดวงที่เป็นเกษตรนะคะ ก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ตัวคุณเองเนี่ยก็คือก็คือเป็นดาวเสาร์แหละ มังกรคุณเป็นดาวเสาร์และดาวเสาร์ตอนนี้เป็นการเกษตรอยู่ในตำแหน่งของ เอ่อการเงิน
ค่ะ
นะ แล้วดันมีดาวเกตอะเข้ามา
โอ้โห
ร่วมโรงนะร่วมโรงแปลว่าอะไร แปลว่าเงินคุณจริงๆแล้วหนาแน่นนะ
ค่ะ
ยิ่งใครที่บอกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหานะทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตร
ค่ะ
ทำเกี่ยวกับของเรื่องพืชผลหรือโรงงาน
อ่า
หรือไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยจะมีโอกาสที่เงินน่ะจะไหลเข้ามา
ค่ะ
ไหลมาเทมาโหด
เสื้อีผ้าเซลล์
ซะ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสาร หรือการเซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆ หรือในเรื่องของการดีลงานใหม่ๆ
ค่ะ
ร้านใหม่ๆ แหล่งใหม่ๆ
ค่ะ
พื้นที่ใหม่ๆ อสังหาใหม่ๆ ห้องใหม่ๆ คืออะไรพวกเนี้ยคือเข้าทาง
อืม
นะ เข้าทาง เพราะฉะนั้นไปฟังตอนเสริมดวงอันนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าคำว่าเข้าทางคือมันเป็นโอกาสของคุณที่เข้ามาแต่คุณต้องเสริมให้เป็นโอกาสที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ การเงินเป็นไงคะอาจารย์
การเงินเนี่ยจากที่บอกว่าคุณเป็นดาวเสาร์และดาวเสาร์ไปอยู่ในตำแหน่งการเงินและแถมมีดาวเกตไปอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคุณน่ะยังคงเร่งเร้าในการหาเงินอย่างที่สุด ต้องทำท่านี้อย่างที่สุด
ที่สุด
เร่งเร้าทำพร้อมกันเลยค่ะ เพราะชาวมังกรคือแบบเร่งเร้าในงานอย่างที่สุดแบบมากๆอ่ะ
อย่าง ที่
แต่ว่าเออวอนวอนจริงๆนิดเงินมาก
วอนอะ นิดนิด อ่า
แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าโชคจะเข้าข้างคุณค่ะทำให้การหาเงินของคุณนะความเครียดลดน้อยลงหลังสิบแปด
ค่ะ
มิถุนา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะ ตั้งแต่แบบปลายเมษา
ค่ะ
โอ้เป็นกังวลมากเรื่องการหาเงินเนี่ยแบบมันแบบไม่หวัดไม่ไหวนึกออกปะจนมาถึงกลางมิถุนาก็ยังคงไม่หวัดไม่ไหวแล้วงานแต่เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยมันมันโอ้อย่างที่สุดอย่างนี้เลย แต่กลางมิถุนาเป็นต้นไป ความเครียดลดน้อยลง จะมีอะไรหลายๆอย่างมาจุนเจือมาช่วยเหลือทำให้คุณเห็นทางออก
ค่ะ
เห็นทางสว่าง
อืม
เห็นว่าเฮ้ย
มาแล้ว
มัน มาแล้ว เริ่มโล่งใจ โล่งเริ่มสบายใจ
เริ่มหมุนได้
อ่า เริ่มหมุนได้เริ่มมีอะไรที่แบบมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณอย่างแน่นอนนะคะ
อ่า มาม่าก็เลื่อนขั้นเป็นปลากระป๋องได้เหรอ
อ่า ถูกต้องมีเนื้อมีหนังจับต้องได้บ้างอ่านะ
อ่า
เดี๋ยวเพิ่มพริกแล้วก็หอมซอยเข้าไปด้วยอ่าต่อเลยค่ะ
อืม ความรักค่ะ
ความรักอ่ะความรักของชาวมังกรนะบอกตรงๆว่าต้องดูพื้นดวงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยมีความรักครั้งใหม่
ค่ะ
นะ คนที่บอกว่าเฮ้ยเป็นโสดมีรักใหม่แน่นอน คนที่เจ็บหัวใจมาตลอดมีรักใหม่แน่นอน คนที่บอกว่าเฮ้ยยังไงก็คนนี้แหละ กลับมา มีโอกาสกลับมานะคะแล้วจะบอกว่า เทคนิคเสริมดวงเนี่ยตอนท้ายคลิปเนี่ยเสริมได้ทั้งเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของแบบ การงานแล้วก็ลูกเรื่องโปรเจกต์เนี่ยอันนี้เสริมได้แน่เดี๋ยวไปฟังกันแต่ต้องบอกงี้ว่าเขาก็มีโอกาสจะกลับมา แล้วครั้งนี้อยู่ดีๆก็อาจจะแช่มชื่นแล้วก็ดีขึ้นแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือเรื่องของการพูดการเจรจา
ค่ะ ค่ะ
การพูดที่อาจจะสร้างเรื่องสร้างราวด้วยปากของคุณนี่แหละ
อืม
เนื้อออกป่ะปากนี่
ปากจะมีสี
ใช่
ระวังด้วย
ระวังด้วยนะคะ <laughs> แต่ ไม่เป็นไรตราบใดที่คุณมีสติที่ดีนะคะทุกอย่างก็จะนำพาซึ่งสิ่งที่ดีเข้ามาให้คุณได้
ค่ะ
นะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรเหมือนกันแต่ไปตกภพอริและการเจรจาของคุณนะมันต้องเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะช่วงเนี้ยเท่าที่เห็น
อ๋อ ปาก ปากเหมือนปากพา
ผักผจญเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามัดระวังเวลาพูดอาจจะต้องคิดก่อนนะคะอันนี้สำคัญนะ
เออ ค่ะ ส่วนคนโสดกัน
โอ้ตายคนโสด
อย่าลืมเขา
เขาจะเจอคนใหม่ไงเมื่อกี้ที่บอกแต่แรกแล้ว
อ๋อโอเค
เรียกร้องจังเลยแม่ โอเคนะคนโสดก็เจอคนใหม่ไงคะดีด้วย
สุขภาพ
สุขภาพเนี่ยอ๋อ ช่องปากอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแผลในปากแล้วพูดยากๆเนี่ยดีมากเลย
อ่า
อ่านะแต่มีปัญหาเรื่องช่องปากจริงค่ะช่องปากแล้วก็อาจจะแบบคอปากคอรวมไปถึงกระเพาะอาหารทางเดินอาหาร
หรือโดนต่อย
อันนี้ตอบไม่ได้นะตอบไม่ได้ แต่อย่างที่บอกว่าไม่อยากเจ็บตัวก็ต้องคิดก่อนพูด
อมเอาไว้ก่อน
อมมะนาวค่ะ
อ่า
อ่าโอ๊ะแบบนี้นะ
อ่า
โอเค
แก้และเสริมไปเลยค่ะอาจารย์
เอามาเสริมก่อนเพราะตอนแรกเกริ่นไว้เยอะเสริมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในตำแหน่งเอ่อภพปุตตะเนี่ยมีดาวที่ดีมากเลยนะคะอยู่ในช่วงภพปุตตะเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาเลย
ค่ะ Wow.
จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะใส่แหวนคู่นะคะอันนี้เป็นแหวนพลอยฟ้าและพลอยส้มต้องใส่สแต็กแบบนี้ต้องคู่กันแบบนี้นะคะอันนี้คือเสริมในเรื่องของวาสนาวาสนาคำว่าวาสนาหรือโชคอะที่กวักเข้ามาคือหมายถึงว่าด้านการงานที่เข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆคนใหม่ๆลูกน้องบริวารใหม่ๆที่เข้ามา
ค่ะ
ก็จะดึงเป็นพลังงานดึง มุมที่ดีกับเราอะเข้ามานะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ ความรักด้วยอย่างที่บอกคนโสดความรักครั้งใหม่อย่างเงี้ยก็จะดึงคนดีๆเข้ามามากกว่าคนที่ไม่ดี
ค่ะ อืม
เนาะแต่ทุกอย่างอยู่ที่พื้นดวงด้วยนะคะแต่ถ้าพื้นดวงไม่ดีอ่ะอย่างน้อยก็มีสิ่งที่ช่วยเสริมให้ดึงดีๆเข้ามาสักสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนึกออกไหมคะ
ค่ะ ก็ยังย้ำอยู่นะคะว่าการเช็คพื้นดวงนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดเข้ามาใน แอดไซน์ HORO BRIEF ด้านล่างค่ะ
ใช่ค่ะต่อมานะคะในอีกเรื่องหนึ่งก็คือสีที่เสริมของเรานะคะจะมีสีม่วง
ค่ะ
นะมีสีชมพู
ค่ะ
มีสีส้มสีฟ้า นะคะ
ค่ะ
สีส้มสีฟ้า สีส้มแสดนี่ใช้ได้ยาวๆ แต่ว่าสีฟ้าอาจจะต้องใช้จนกระทั่งถึงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ
อ่า
อ่า
งั้นขออนุญาตนะคะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะคะ แบรนด์เด็กมีค่ะสีชมพูนะคะ
ใช่ค่ะ แบรนด์เด็กมีใครอยากจะจะไปลองนะคะเนี่ยอย่างที่ว่าสีชมพูนี่คือได้เรื่องเอกสารสัญญาใส่ได้ยาวๆตลอดเดือนมิถุนายิงยาวไปจนถึงเดือนต่อไปเลยนะคะสีที่งดในช่วงนี้ก็คือสีเขียวนะคะเพราะสีเขียวเนี่ยแหละจะนำพาซึ่งการเจรจาที่ไม่ค่อยราบรื่นนะคะสีฟ้าน่ารักจังเลยแม่อย่างนี้นะคะใครอยากจะไปลองนะคะสามารถไปลองที่ช็อปเซ็นทรัลเวิลด์ได้
ค่ะ
นะรวมไปถึงที่ชิดลมด้วยนะคะยังไงก็คือติดต่อเข้าไปที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้านะคะ
ค่ะ การไหว้ค่ะอาจารย์
โอเคการไหว้การไหว้เนี่ยยังไงก็ตามยังสนับสนุนให้ไหว้พญานาคให้ไหว้พระนาคปก
ค่ะ
อยู่นะคะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าดาวเกตอยู่คู่กับดาวเสาร์ยังไงคุณต้องเน้นย้ำตรงนี้นะคะไปไหว้เลยรวมไปถึงในเรื่องของการกราบพระไหว้พระสวดมนต์นะคะแล้วถ้าจะให้ดีก็คือปล่อยสัตว์นะคะปล่อยปลาแปดตัว
ค่ะ ค่ะ
หรือปล่อยสัตว์ใหญ่ก็ได้หรือปล่อยนกก็ได้ปล่อยอะไรก็ได้ค่ะอ่าแต่ขอให้เป็นช่วยชีวิต สัตว์หรือชีวิตสิ่งมีชีวิตอะค่ะนะคะอ่า
งบน้อยนี่ปล่อยปลาหางนกยูงแปดตัวได้ไหมคะ <laughs> คือก็คิดว่าท่านผู้ชมน่าจะมีสมองมากกว่าพลอยแหละ
ใช่ถูกต้องเลยอันนี้ขอสนับสนุนอย่าง
อืม
ชัด โอเคค่ะ
ค่ะ ขอให้ลัคนามังกรทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ